โอเค
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ยินดีต้อนรับครับ เข้าช่องของดีอีสานคือเก่าพี่น้อง ตำบักหุ่ง
อุ้ย
ตำบักหุ่งครับ
อดบ่ไหวแล้ว เอาก่อนละ
ใส่ครับ นี่ครับ ปลาทูหน้างอคอหักพี่น้อง ผักก็หลายครับ ผักก็เก็บมาแต่ข้างหลังนี่ครับ สวนข้างหลัง อยู่กับอุทัย หนุ่มอีสานครับ มาให้เพิ่นตำบักหุ่งให้กินมื้อนี้ มาครับ มาแซ่บๆ อ่ะ จวด
ปักซื้ออยู่นี่แหละครับ
ใส่เลยครับ หิวข้าว แซ่บนำกันครับ
ครับอยู่
พวกเจ้าก็ตำบักหุ่งแซ่บอยู่เนาะ
วาย หนึ่งในสามในโลกคนได้นี่ อันดับหนึ่งในสามในโลกอ่ะ
อ่ะ
หนึ่งในสามครับ หนึ่งในสาม
มาให้ช่องอุทัย หนุ่มอีสานเพิ่นตำบักหุ่งให้กินมื้อนี้ครับ สัญลักษณ์เนี่ยได้ก่อนสัญลักษณ์ สู้ๆ
ๆ สู้
จังซี่
กดไลค์และกดแชร์
โอ้ โอเค นะครับ มามื้อนี้มีหมู่กินครับ อยู่ดาดฟ้าครับ
ชั้น 3 ครับ ชั้น 3 แซ่บหลายครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ พี่ๆ น้องๆ ข้าวเหนียว แค่ส้มปลานี่ครับเนี่ย
ส้มปลาหยัง
ส้มปลาดูเด้เนี่ย
ปลาทูของแท้ต้องหน้างอแม่นบ่ครับวะ
แม่นแม่น
ถ้าหน้าบ่งอเด้อ
หน้างอ หน้าบ่งอ อยากจะงอเอาตัวเนาะ
ของปลอม
เฮ้ย เด้งอเอาแนวนี้นี่ครับ ของแท้เลยตัวนี้ นี่อย่างเนี่ย เดี๋ยวงอส่ำใดเนี่ย นี่ครับ ผักปลูกไว้แต่เหิงกำลังได้ใช้ประโยชน์ เป็นจริงๆ จังๆ
สวนทางหลังอะ สวนทางหลังพี่น้อง
แซ่บเนาะ
มายุบแซ่บๆ เหมือนกันนะครับ ตอนเที่ยง
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ เพิ่นห้ามใส่ส้อมครับ เพิ่นให้ใส่มือ
ใส่ส้อมกินบ่แซ่บ
ครับ ครับ
คือบ่ปลูกไว้ต้นเดียวล่ะ
มันเกิดเองมันเนาะ นะครับ มันเกิดบ่ได้เด้อ
โอ้ นัวปลาแดกขนาดพี่น้องเอ้ย
ว้าย
ตัวไม่โรคไม่ภัยดอก ถ้าได้กินปลาแดก
ของแท้เนาะ ปลาแดกเลย 2 ปีจึงได้กินเนาะ ปลาแดกตัวนี้
จำพรรษาไว้บ่
มันหลาย มันหลายมันก็หมักได้ไง
เมนูยอดฮิตเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะ ไปไสก็กิน บ่ว่าไปเที่ยวน้ำตก เที่ยวทะเล
ขาดบ่ได้เนาะ ขนาดไปฮอดเมืองนอกก็ยังได้
ได้กิน
กินตำบักหุ่งเนาะ แต่ว่าบ่ถืกดอก อยู่เมืองนอกเขาบอก บักหุ่งหน่วยหนึ่งเกือบพันนะ บักหุ่งหน่วยหนึ่งราคา อยู่บ้านเฮานี่ดีแล้วครับ
อุดมสมบูรณ์
แม่น ของกินก็หลาย อากาศก็ดี
ในน้ำ ในน้ำ ในน้ำมีน้ำ ในนี่ยังก็
ในน้ำมีปลา
เออ ในน้ำมีปลา
ในนามี
ในนามีข้าว
ว่าอุดมสมบูรณ์แล้วครับ ที่บ้านเมืองเฮาเนี่ย
ว่าสิเว้าโตด
มาโตดมาเตินอิหยังเว้าซื่อๆก็ได้
กินตาปลามันสลาดเขาว่า
แซ่บครับ ตาปลาทูบ่สลาด
แม่นบ่
เออ
ตาปลาหยัง
ปลารส ปลาซุ่มหัวแหลมๆน่ะ มันสลาด
มันสลาดมันคือติดเบ็ดเลย
แฮง อันนี้แฮงงู <laughs> แฮงกินหลายแฮงงูเขาว่า เอาไปกิน ไปหูกินครับ อันนี้โหระพา บ่ทันได้กายอยู่ ต้นใหญ่เสร็จละ ต้นใหญ่มาสินี่ เหลือแต่ก้าง เพราะต้นมันใหญ่แล้ว ต้นมันก็เลยตาย
โอ้ เบิดถาดเลยว่ะ เสียอย่างเดียวบ่มีตอนฉีกเนาะ
นี่เด้ มีสักครู่ได้ด้วย โหระพา หอมเนาะ
โอ้ ลมก็วีวีเย็นดีขนาดครับผม โหระพานี่อึบไก่ได้ปะ ไก่ใต้น้ำไหม
โอ้ ไก่บ่ได้ใต้น้ำ มาก็ต้มซั่วเลย ไก่ แน่นี่มะเขือเทศเนี่ย น้ำบ่เอา
การกินก็สิมูมมามหน่อยหนึ่งนะครับ บ่แม่นหยังดอก มันแซ่บ ถ้าก้างคาคอนี่เพิ่นว่า ไปหาคนที่เอาตีนออกก่อนเด้ เอาตีนเขี่ยนี่ลงเลยเด้ เพิ่นว่า เชื่อบ่นี่
เคยเห็นอยู่
อีหลี
เคยเห็นอยู่
ตัวนี้เป็นความรู้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานผู้ใดนี่ที่กินปลาและก้างคาคอนี่ บ่ต้องไปหาหมอก็ได้ ถ้าในหมู่บ้านมีคนที่เพิ่นเอาตีนออกก่อนครับ ให้เพิ่นเอาตีนเขี่ยลงให้
เวลาเพิ่นคลอดลูกเพิ่นสิเอาตีนออกมาก่อน
เออ เวลาเพิ่นคลอดลูกสิเอาตีนออกมาก่อนเพิ่น อันนี้เป็นอีหยังแหละ เป็น เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ แต่มันก็เป็นไปแล้ว เป็นเรื่องแบบว่ามหัศจรรย์
กินข้าวหลายมื้อนี้
บ่แม่นตักข้าวมาหน่อยบ่
จานหนึ่งพุ้นแหม จานหนึ่งหนึ่ง มาจากไหนจานหนึ่งพุ้น แบมือให้มันก็ยังบ่มีจานหนึ่งหน่อยอยู่บ่ ไปเลย ปลาทูหัวต่ำ มันไปเลย เอาดูอ่อนๆ
อยู่ซาปล่อยไว้อยู่นี่ ว่าสิมากินปีใหม่
อยู่ร้านปลาดุก
ปลาทูนี่ละ ปลานิลนาก็หลาย ปลานิลนาทำนี่ หลาย สอนเป็นกระถาง กินมะเขือเทศเพิ่นว่าผิวดีเพิ่นว่า
โอ้ย ก็ดีเบิดแหล้ว มันมีสารหยังหลาย สารไลโคปีน สารต้านอนุมูลอิสระ ดีเบิด
ว้า สุดยอด คือใบอ่อน ผักกองเป่งๆ เลย อิ่มละ
แล้วก็พอตัวเนาะ เอ้า
ครับผม คลิปนี้ก็มากินตำบักหุ่งนำกันเนาะครับ แซ่บๆ ครับ อยู่ดาดฟ้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มักก็กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดแชร์ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ EP หน้าครับผมขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ครับ